มึงพูดสิ ว่ากูอ่ะเป็นพ่อที่ดีที่สุด รักหนูมันเดิมเฮ้ยไม่ฉันไม่รักแกหรอก ฉันจะไปรักแกได้ไง ฉันจะไม่สนใจแกด้วย เพราะเวลาที่แกจะกินอะไรเวลาแกหิวน่ะแกชอบโวยวาย ทั้งที่แกแล้ว มันอยู่บนนี้ขึ้นมา นั่งรอก่อน นั่งรอก่อนเดี๋ยวพ่อให้กินหนูนั่งรอก่อนได้ไหมล่ะ เองนั่งรอก่อนโส
ที่ผ่าน
นั่งรอสิ นั่งรอนั่งลงนั่งลง
รู้อีกนาน
ดีมากขอแดกหัวที่
กว่าเรา
ขี่ตาก็ท่านเดี๋ยวออก หัวก็ตื่น
พบกัน
รอก่อน ยาย
ต่อจากนี้
ยังไม่เห็นนิสัยเองสิ นิสัยไม่ดีนะ ฉันจะไม่รักแกนะ ฉันจะจัดการให้แกอยู่แต่แกไม่เห็นแกจะต้องรีบเลย
เธอก็รู้ว่าคง
ว่าแกอยากกินอะไร
ได้ยาก
ฉันบอกให้แกน่ะมาเข้าฝันฉันแต่ทำไมแกถึงนิ่งอีกว่าขี้ตาน่ะมึงเช็ดออกบ้างไอ้เวร
ดวงตะวัน
ให้ตะกูเช็ดให้
ไปก่อนไฟดวงนี้จะ
ภาษาขี้